พี่น้องครับ ผมเขียวคอนเดิมมาทักทายพี่น้องเสาร์วันจันทร์ที่ 23 ครับผม 23 สิงหาคม มื้อนี้เสาร์วันจันทร์ครับ ออกมาต้นนกแต่เดิกเลย เห็นหมายไว้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คอนนี้มอบหน้าที่ให้เจ้าท้าวบุญโฮมครับ หลิ่วเฟือง นี่ครับ มีนกมาฮ่วมแล้วครับ ท้าวบุญโฮมรับผิดชอบคอนนี้ไป กะส่วนลูกพี่ใหญ่ มงคลสยามครับ อยู่พี้ครับ เพราะหันนกเอี้ยงมากวนครับพี่น้อง ที่จริงเรื่องราวมันจะจบไปแล้วเด้ แทนที่จะเช็คบิลไปแล้ว นกเอี้ยงมาเทศพะเนียดตบไปแล้วครับ ฝั่งหนึ่ง กระหังอาจารย์ทุนครับ ผมไว้วางใจกระหังอาจารย์ทุนมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ซ่อมไปแล้ว บำรุงไปแล้ว ส่วนที่มันมีปัญหาครับ พี่น้องแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับ อยู่ตรงนี้มีนกสามกุกเด้อครับเด้อ เต็มหูเลยครับ ผมได้ยินหลายเทื่อแล้ว ตอนนี้ก็ยังกำลังขันอยู่ครับ สามกุกกำลังขันอยู่ตอนนี้ เสียงใช้ได้เลย เสียงดีครับ อยู่ไกล บ่เข้ามาใกล้ครับ บ่แม่นเขตเลยครับ โอ้ อยู่ฟากฝั่งไปทางพุ้นครับ พุ้นสามกุกอะ กุก กุก กุกอยู่พุ้นครับ นี่ครับ เสร็จไปแล้วครับ แต้มสองของท้าวบุญโฮมมื้อนี้ครับ แต้มที่สอง นะ ไปเอาลงมาเบิ่งครับพี่น้อง มันจะเป็นจังได มันคือต่อยากแท้นกมื้อนี้